กลับมาถึงแล้วนะครับผมดูวันนี้ได้แค่นี้นะฮะ หมายเดิมๆนะผมบอกแล้วนะครับผมนะต้องเลือกหมายดีๆนี่ สวัสดีครับผมอยู่กับผมหาปูหาปลามาทำกินนะครับผมนะวันนี้ก็มาดักปลาไหลเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆนะ เออผมจะถามเพื่อนๆว่าวันอยู่ยาวปีใหม่นี้เพื่อนๆขี้ออกหรือยังนะครับผมนะจะไปเที่ยวไหนนะฮะผมขอแนะนำเลยนะครับผมนะนี่ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับผมนะห้ามพลาดนะครับผมนะสถานที่ที่ท่องเที่ยวนะฮะที่เมืองจันทบุรีนะครับผมนะดูคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆจะได้รู้นะว่า เอ่ออะไรนะ เอ่อของกินของใช้ท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหที่หลาหรูมากเลยนะครับผมเพื่อนๆนะ นะผมขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะนี่ต้องดูคลิปนี้นะครับผมนะ ชื่อช่องเอ่อ พี่หยินหนีลู่หมีพาไปเที่ยวนะครับผมนะต้องดูคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆนะผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมนะและตอนนี้กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมมาดูแล้วครับผมนะรุ่นแรกนะฮะนี่เราเวลาเราหาไหมดีๆนะครับผมเพื่อนๆนะนี่เราต้องหาไหมอย่างนี้นะครับผมนะปลาไหลเนี่ยนะ หญ้าลบๆนะครับผมนะ ถ้าหญ้าลบๆอย่างเงี้ยหมายความว่าปลาไหลอ่ะชุบโชนนะครับเพื่อนๆนะจำไว้นะต้องหาหญ้าลบๆนะครับผมนะนี่รูที่หนึ่งครับผม จะติดไหมมาลุ้นกันนะฮะ โอ้โห ลูกแรกก็ติดเลยนะครับผมเพื่อนๆนะฮะติดแล้วนะ ลูกนี้นะครับผมนะเพื่อนๆเห็นยัง นี่เห็นป่ะเออ นี่ลูกที่หนึ่งนะเพื่อนๆลูกที่สองนะฮะเพื่อนๆนะโอ้โหเช้านี้หนาวมากนะฮะเพื่อนๆนี่ลูกที่สองนะครับผมติดไหม
ต่อเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นยังเหลือนอารามเชียว หมานะฮะวันนี้นะสองแต้มแล้วนะครับผมนะ โอเค ให้เพื่อนๆดูนะ อย่าลบมากนะฮะเพื่อนๆนี่ หมาควายว่าหมาควางว่าปลาไหลชุบชงนะฮะเพื่อนๆดูต้องหาที่หญ้ารกๆนะครับผมนะนี่ นี่ลูกที่สามนะฮะ ลุ้นนะว่าจะติดไหม โอ้หนักด้วยลูกนี้ โอ้เพื่อนๆ โอ้ อันนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่แต้มนะฮะ นี่ไม่ต่ำกว่าสี่แต้มนะเพื่อนๆ อู้ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม ลูกนี้นะฮะผมว่าสี่แต้มนะฮะเพื่อนๆสี่ตัวนะผมว่านะ โอเคหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆ ดูสีเทาๆอย่างนี้ โอ้ โอ้ติดนะฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมดิ้นแพรบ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 เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นหานไหมอ่ะ ก็ติดนะฮะ ดูนะเพื่อนๆนะผมดักปลาไหลนะครับผมนะ วิธีดักกับเหยื่อ ทุกคลิปผมจะอธิบายไว้อยู่ใต้คลิปนะฮะเพื่อนๆนะ นี่อีกลูกหนึ่งนะเพื่อนๆจะติดไหมหู หนาปืดเลยนะฮะเพื่อนๆติดนะ ติดครับผมนะ โอเค ลูกหนึ่งนะครับผมนะ ดู วู้หมานมากนะฮะเพื่อนๆวู้ฮู้ เพื่อนๆเห็นยัง นั่นน่ะข้างในอ่ะเห็นไหมน่ะเห็นป่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เออเนี่ยใช้สูตรเอ๊ะใช้เหยื่อใช้เหยื่อ เด็ดนะครับผมนะเพื่อนๆนะวิธีดักกับวิธีใส่เหยื่อผมก็เคยอธิบายไว้แล้วนะครับผมนะเพื่อนๆนะ นี่อีกลูกหนึ่งนะฮะ ดูจะหมานไหม เนี่ยไม่พลาดนะฮะเพื่อนๆนะสูตรนี้นะฮะ ไม่พลาดนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมหินหานไหมอ่ะ โอเค นะ ผมที่ชอบหาปูปลาหรือหาปลาไหลเนี่ยนะผมขอแนะนำนะครับผมนะ ให้หาที่ ที่ที่แบบว่าที่ธรรมดาก็ได้แต่หาที่แบบว่าหญ้ารกๆนะครับผมนะ หมายความว่าปลาไหลชุบโชงนะฮะเพื่อนๆจำไว้นะ นี่ครับผมนะอีกลูกหนึ่งนะครับผม ก็ไม่พลาดนะฮะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู นี่นะ นี่ก็ผ่านไปก็ประมาณประมาณเกือบสิบลูกแล้วนะครับผมนะเพื่อนๆนะ นี่ จะพลาดไหมดูนะเพื่อนๆไม่พลาดนะครับผมเพื่อนๆนะ อู้ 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 อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ปลาไหลมั้ง หรือไง ทำไมมันหนักอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะฮะเพื่อนๆนะ บางทีก็งูเข้านะฮะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะฮะ ลูกไหนไม่ตีอย่าไปซีเรียสนะฮะเพื่อนๆนะ เพราะมัน มัน ยังไงอะมันเป็น ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมนะเราบังคับกันไม่ได้นะฮะ นี่อันนี้ผมใช้สูเหยื่อโอ้ เพื่อนๆเห็นยัง เนี่ยเห็นยัง เอาแล้วนะฮะผิดแค่ แต้มเดียวนะฮะสิบสามสิบสามลังนะฮะเพื่อนนะ นี่ลูกหนึ่งนะ ติดไหม ผมว่าไม่เหลือนะฮะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเห็นยัง เนี่ยเออ ไม่พลาดนะฮะเพื่อนๆนะ นี่ใช้สูตรสูตรนี้โอ้โหโดยเฉพาะนะฮะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะเพื่อนๆนะถ้าใคร คิดไม่ออกก็ดูตามคลิปที่ผมออกขึ้นไว้นะครับผมนะฮะว่าปีใหม่ปีนี้วันอยู่ยาวนี้จะพาพ่อแม่ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมนะ ไปกินของหลาหรูนะครับผมนะที่เมืองจันทบุรีนะครับผมต้องไม่พลาด ไม่ต้องพลาด ไม่ต้องพลาดต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับผมนะ ชื่อช่อง พี่หยีหนีลูกหมีพาไปเที่ยวนะครับผมนะดูคลิปนี้โอ้โหผมดูเนี่ย อยากจะกินเหลือเกินนะครับผมนะแต่ผมยังไม่มีโอกาสนะครับผมนะผมก็เลย ฝากมาแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆนะ คนที่ชอบเที่ยวหรือจะพาแม่พ่อ วางแผนปีใหม่วันอยู่เหยานี้จะพาไปเที่ยวก็ได้เลยนะครับผมดูคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆไม่อาจจะเชื่อก็ได้นะครับผมนะโอ้โหกาแฟแต่ละแก้ว โอ้ยอลังการ หรูหรานะครับผมนะ อันนี้ผมไม่ได้มารีวิวช่องเพื่อนๆหรือช่องพี่ๆนะครับผมนะอันนี้แค่ผมแนะนำนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับผมนะครับผมดูวันนี้ได้แค่นี้นะฮะ หมายเดิมๆนะผมบอกแล้วนะครับผมนะต้องเลือกหมายดีๆนี่นะฮะลำละสองตัวสามตัวนะครับผมนะนี่เห็นว่าแต่ละตัวนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม